สวัสดีค่ะ พอดีวันก่อนว่าจะมาฝนมันตก คราวนี้ก็เลยจะต้องมาหักวันนี้ค่ะ เพื่อนๆ หักเร็วๆเลยนะ เพราะว่าจะเอาไปให้เพื่อน สดๆเลยไม่มีเวลา เอาหักไปเลย หัก หักเอาหักเอา กลัวเพื่อนๆ ป้าๆ พี่ๆ น้าๆ จะรอ นี่ หักไปเลยใส่ถุงค่ะ ถุงเดียวนะวันนี้ เอาถุงเดียวนะวันนี้ อ่ะหนึ่ง อ่ะหัก กลัวจะรอเนาะ หักแล้วก็จะเอาไปให้เลย ขึ้นรถไปเลย หักมันๆ กินกันเพลินๆ เอา เอาเข้าไป มีอีกไหม มีอีกหรือเปล่า โอ้ยยอดผอมแท้ ยอดผอมเราก็ไม่ชอบนะ อาหักทีละสองยอดไปเลยปะ ลมก็แรง เอามาดู นี่ อันนี้ยอดดีขึ้นมาหน่อย ก่อนเขาไถนี่หักไปเลย หักไปยังไงก็ได้ เวียนหัวนะคะ สวัสดีนะคะทุกคน มารอลุ้นกัน ว่าจะผ่านกฎของ YouTube หรือเปล่า โอ้ หักแบบนี้นี่ให้กี่คะแนนนี่ ฮะ หักแบบนี้จะได้กี่คะแนน เอามาดูนี่ หักรีบรีบเลย ดู อ่ะ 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 ดูค่ะ ดูยอดเขาอวบอวบอันอันมาฝั่งนี้อีก ไม่พูดพร่ำทำเพลง เอาไปข้อแค่ครึ่งชั่วโมงก็แล้วกันวันเนี้ย หักภาษาอะไรวะ หักแบบไหนวะ ทำไมหักมั่วอย่างนี้วะ ก็มันมันเนาะ มันมันเนาะ นี่ อ่ะ อันนี้ด้วย กลุ่มนี้ด้วย เอายอดแบบนี้ด้วย อ่ามาตรงนี้ ถุงเดียว หักไม่ค่อยมันหรอกถ้าถุงเดียวเนี่ย นี่เห็นไหม ยอดที่เคยหักไปแล้วแขนงก็อ้วน มาก อ่ะ สวยๆอ่ะอันนี้ดูอันนี้ หักลงจากข้างบนเลยนะ จะได้ดูง่ายขึ้น หักจากข้างบนลงไปข้างล่าง อยากจะทำวิดีโอยาวๆ ยาวๆก็คือไม่เกินสี่สิบห้านาที เดี๋ยวจะเบื่อ เดี๋ยวจะเบื่อกันซะก่อนนี่ อากาศดีวันนี้ อากาศดีมาก โอ้ยแข็งแล้วไม่เอาไม่เอานะถ้าแข็งอ่ะ แข็งแข็งแก่นแก่นนี่ไม่เอานะ ไม่อร่อย อันนี้ก็เอาสั้นนิดนึง สั้นนิดนึง เพราะว่าเราจะต้องเดินไปเก็บอีก ยาวอยู่ เดินมาเดินมากับทีน่า เดินมาก็ โชว์กันเข้าไปเพราะว่าทีน่าจะเดินไปฝั่งโน้นเห็นไหม จะเดินไปเอา ฝั่งนู้นอันนี้ผอมไปไหมผอมไปนะ ผอมไปก็ไปเอายอดโตๆดีกว่า ก็จะได้กินอร่อยอร่อยนี่เห็นไหมนี่ ใช่หมดเลย อ่ะอันนี้อ้วนนิดนึง ยอดเขียวๆทีน่า set up กล้องแล้วนะกล้องที่จะเอามาจับไก่ฟ้า เดี๋ยว วันไหนดี weekend จะต้องเอามาลง จะต้องถาม คนดูแลไก่ก่อนอ่ะมาดูยอดนี่ จะถามว่า เราเอากล้องไว้มุมไหนของฟาร์มได้ โดยที่ไม่รบกวน เขา อืมไม่เป็นไรหรอกแกก็มีกล้องของแก อ่ะแป๊บเดียว แป๊บเดียวก็ครึ่งถุงแล้วติ อันนี้หักวันก่อน ผอมไปไม่เอาเอามาดูค่ะมาดู นี่มาฝั่งนี้ พอหักเสร็จก็จะเอาไปวางไว้ไงตอนขับรถก็จะได้เอา ใส่รถไปเลย เพราะว่าขี้เกียจย้อนกลับเอาไปบ้านถือหนัก ไอ้ยอดเหี้ยนเหี้ยนน่ะไม่เอานะเหี้ยนเหี้ยน อลังการแท้ อลังการล้านแปดแท้ โชคดี ไก่เข้ามากิน ยอดเมนเขาเอาไว้แล้ว นี่อย่างเยอะเลย แขนงของต้นนี้ได้สองกรัมสามกรัมซะละวะเนี่ย ดูว่าได้เท่าไหร่แล้ว เจ็ดนาทีนี่จะเต็มถุงแล้วนะ <laughs> เอาไปต่อ หักมันๆเก็บกันเพลินๆ เดินไปก็ชมสวนไปนะคะ เพื่อนๆ ข้างบนนี่โดนไก่กินจนเหี้ยนละ ไก่หรือนกก็ไม่รู้ละเนี่ย ข้างล่างนี่ มาดูอันนี้ กันก็แกะก็แกะ กันมันๆ แล้วก็จากกันไป ต้นเดียวก็จะได้เยอะนะแป๊บเดียวมันก็เต็มมาแล้ว มันจะไปเหลืออะไร เนี่ยเห็นไหม อ่อนๆก็มี แต่ต้องเข้ามาลึกนิดนึง ฝนตกสองวันติดกันแล้วนะคะ คะน้าของเราก็จะ ยืดยาว เข้าไป ก้านน้อยไม่เอา ก้านใหญ่ๆ โอ้ ดูยอดอันนี้ กรอบๆอ่ะมานี่ ผักต้นนี้ก็คงจะเต็มถุงซะหรอว่า อ่ะมาดูนะ นี่ หนึ่ง ก้านมาสองสาม สี่ ห้า หก เจ็ดนับทำไมอยากจะรู้ว่ามีกี่อัน แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามสิบสี่ สิบห้ายายคนนี้เป็นบ้านับก้านคะน้าสิบหก สิบเจ็ด มานับด้วยกันนี่แหละสิบแปด สิบเก้ายี่สิบ ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด เยอะนะ อ่ะยี่สิบแปด เก้าสามสิบ สามสิบสาม สามสิบสี่สามสิบห้า สามสิบหกสามสิบเจ็ดสามสิบแปดประมาณสี่สิบก้านนะต้นนี้ นี่ นั่นเห็นไหม งามแท้ มา นี่ก็จะเก็บหรือเปล่าไม่รู้นี่ เดี๋ยวจะไปเอาข้างนอกนู่น ใกล้ๆทางเดินนู่นแหละ เอาอันนี้ก่อนอ่อนดิ อ่อนๆแบบนี้เอาอยู่ โอ้โห อะไรจะ ป่านนี้ คะน้าเนี่ยผัก kale นะมีประโยชน์มากเลยนะคะ มีประโยชน์เยอะจริงๆ ใส่อีก เต็มอยู่ตรงนี้ซะละว่า เร็วๆเลยนะคะ อุ้ยเม็ดฝน พรำๆลงมาจากไหน งาม อ่ะใส่ฝั่งนี้ของถุง อ่ะต้นต่อไป โอ้ มันแท้ๆ อย่าว่าแต่คนดูเลย คนหักยังมัน จะมาหักให้ดูแล้วก็ไม่มีคนกินนี่ก็มันก็ไม่ไหวนะ เสียดายของ ต้องมีคนกินนะ เพราะว่า ถ้าจะหักเอามันอ่ะมันไม่ได้ เอาไว้ให้ไก่กิน แต่ว่า เพื่อนต้องว่างด้วย ก็จะเอาไปให้เขา อืม โอ้ ยอดล่างๆก็มี ยังไม่โผล่ ล่างๆ อือฮึ หอมอยู่นะ ยอดล่างๆนะ หอมไหม หอมเราก็ไม่เอานะ อ๋อ ขอโทษค่ะ ลมแรงมากเลย อ่ะ มาดูต้นนี้ ต้นหนึ่ง ใกล้จะถึงทางออกแล้วแหละ แต่กว่าจะถึงก็คงจะล้นถุง ล้นถุงแล้วทีน่าก็ต้องรีบเดินกลับบ้านเด้ เดินกลับบ้านแล้วก็ ไป เก็บข้าวของเพราะว่า จะไปทำธุระ จะพาคนแก่ไป หาหมอ หมอนัด แล้วก็ดูแลคนแก่ ไปด้วย อืม อันนี้ก็ข้างๆนี่ก็งามนะนี่ งามก็เก็บ หักเพลิน เกินต้าน ไป จะผ่านได้ยังไง จะผ่านไม่ได้หรอก ยอดอ้วนๆ อลังการล้านห้าอย่างเงี้ย เห็นไหม สิบห้านาทีเต็มแล้ว เดี๋ยวจะถ่ายไก่ให้ดูนะนั่นน่ะ ไก่เห็นไหมคะ เนี่ยซูมให้ดู ไก่ที่ฟาร์มนะคะ เพื่อนๆ เข้ามากินนั่นข้าวบาเล่ค่ะ โอเค เดี๋ยวเก็บคะน้าต่อกันแล้วกัน อย่าไปสนใจไก่เขา เขาก็กินของเขาไป เรามีธุระก็รีบเก็บ เก็บรีบไป หิ้ว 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 เอาไหม เอาก็ได้ อืม เอามาเก็บตรงนี้ ตรงข้าง ที่ให้อาหารไก่นี่ ต้นใหญ่ๆนี่ ต้นสูงๆนี่ ดูกิ่ง อืม เกลี้ยงหรือยัง นอกนั้นก็ ผอมๆ อ่ะ นี่ นี่ก็อีกต้นหนึ่ง วันก่อนว่าจะเก็บก็ ไม่ได้เก็บ เก็บไปบ้างแล้ว แต่ว่ายังเหลือกิ่งก้าน ที่ อ่ะ อยู่ข้างล่างก็มี เห็นไหมเนี่ย ข้างบนก็มี ด้านในก็มี จะเอาต้นอันนี้ให้ดู ต้นอันนี้คือต้น ผักใบสิงโตนะคะ นี่ นี่ ต้นแดนดีไลน์ เดี๋ยวทีน่าจะมาเก็บ ว่างๆจะมาขุดเอารากเขาด้วยมีประโยชน์มาก เอามาเก็บคะน้าต่อ จะได้เอาไปไว้ ข้างหน้า อ่ะ เอาตรงนี้ดีกว่าแล้วกัน โอ้ ดูดูแดนดีไลน์เนี่ย ดอกเหลืองๆนะ ใช่หมดเลยนะ เดี๋ยวก็จะมาเก็บแหละ อ่ะ เอาคะน้าก่อน วันนี้จะเก็บคะน้า วันต่อไปเก็บแดนดีไลน์ แล้วก็ยังมีกระเทียมป่านะ รอชมนะคะ ยังมีกระเทียมป่า โอ้ย ทีน่าจะไป เอารถไปส่งช่างเด้อ ทีน่าจะไปเที่ยวสามวันถึงจะกลับ โอ้ ผักเผือกก็จะ ออกดอกซะเต็มที่ เดี๋ยวจะมาเก็บ วันพฤหัสตอนเย็นก็จะเก็บไปฝากเพื่อนทางภาคเหนือ อ่ะ ได้กินกันทุกภาคค่ะ ได้กินกันทุกคน ตรงนี้ สุดท้ายท้ายที่สุด สุดท้ายท้ายที่สุด หักตามใจ ขออภัยคนดูนะคะ อ่ะ หักทีละสองยอดไปเลยไหม หักทีละสองยอดไปเลยเนาะ นั่น ก็เกาะก็เกาะ ก็เกาะก็เกาะ ไม่ไหวแล้วนะ เอาไงดี เวลาก็ ต้องขับรถไปบ้านคนแก่ พาคนแก่ไปหาหมอ เดี๋ยวจะ เลท ไม่อยากจะเลท มันเลทไม่ได้ ยังไงก็จะต้อง อืม มัวแต่เก็บเพลินๆไม่ได้ดูเวล่ำเวลาหรือเปล่าเนี่ย ยี่สิบนาที เห็นไหม ผลงานเป็นยังไง นี่นะคะ ทีน่า เดินมาทางทางเข้าอ่ะ จะเอาถุงไปไว้ แล้วก็ขับรถมาก็จะเอาใส่รถออกไป นี่ พวกนี้ก็จะแก่นิดนึงละ แต่ทีน่าพอแล้วค่ะ อ่ะ หิ้วต่อ หิ้ว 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 อ่ะ จะเดินออกแล้วนะคะ มาดูฝั่งนี้ นี่ ใกล้ถนนนี่แหละ เอาอีกสักหน่อยมะ ท้ายที่สุดแล้วนะ อ่ะ เหนียวเหรอ เออ เหนียวเหรอ เหนียวเหรอ ตัวสุดท้าย อ่ะ นี่ โทษที อ่ะ เต็มแล้วค่ะ เต็มแล้วนะ ทีน่าจะเอาไปวางไว้นะข้างตรงที่ ไอ้มีถังขยะนั่นนะตรงนั้นนะทางเข้า นี่ เอาให้ดู เอาให้ดู ก่อนที่น่าจะไป เดี๋ยวก็จะมาเก็บอีกอยู่ดีนั่นแหละ ไม่รู้วันไหน อืม เพราะว่าจะไป weekend away วันศุกร์ เราต้องเก็บวันพฤหัสตอนเย็นเนาะ โอเคนะคะ สุดท้ายท้ายที่สุดของป่าคะน้า ยี่สิบสอง นาที นี่ค่ะ ดอกแก่ก็ก็จะเป็นอย่างนี้ ดอกอ่อนๆก็จะเป็นตุ่มๆแบบนี้ นี่ บริเวณฟาร์มนะคะ เพื่อนๆ นู้นฝั่งนู้นอีก ไม่ได้ไปแล้วค่ะ มันไกล โอเคนะคะ โอเคค่ะ สวัสดีนะคะ อ่ะ สวัสดีด้วยรูป รูปคะน้า โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ